โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้เราอยู่กับ Mini DayZ สองนั่นเองนะครับ เรามาอัปเดตกันจาก อี พี ที่แล้วสักหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ หลังจากที่ได้ตัวละครใหม่มาใช่ไหม พี่ก็เอาคุณลุงคนเนี้ยนะครับ ได้กระเป๋ามา เออ อันเนี้ยกระเป๋าอันเนี้ยทำให้เราสามารถแบกน้ำหนักได้จาก อ่า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าเป็น สามสิบหก นะครับ ทำให้เราสามารถฟาร์มได้นานขึ้น แล้วก็ทำการอัปเกรดนะครับ เป็นที่เก็บของนะครับ เป็นเลเวลสองแล้วนะครับ เพื่อที่จะ หานะครับ วัสดุมาทำไอเนี่ย อัปเกรด tower ตรงนี้เนี่ย ให้เป็นระดับสองนะ เพื่อที่จะได้เปิดแผนที่ใหม่นะครับ นี่ ตรงเนี้ยเขาบอกให้อัปเกรด ให้เหมือนป้อมปราการเอาไว้สอดส่องทางอะไรเงี้ยนะครับ ให้เป็นเลเวลสองนะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะปลดล็อกตรงนี้เนาะ แล้วก็ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าเราไปตรงนี้ละคุคุอีโวใช่ไหม นะครับ ไปหมู่บ้านนี้มาแล้ว ใน อี พี นี้เนี่ยเราคากันไว้นะครับ ค้างกันไว้เนาะ เราจะมากันในส่วนของเนี่ย บาลายา โพลาน่าเหรอนะครับ เหมือนจะเป็นหมู่บ้านนะครับป่ะ ยังไงก็ไปลอง raid กันดูครับผม ของที่จะเอาไปเนี่ยก็ไม่ไม่เอาอะไรไปนะครับ นอกจากมีดแล้วก็เป็นกระเป๋าเนาะ ตรงนี้ได้ปืนลูกซองมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้กระสุนลูกซองนะครับ ได้ได้กระสุนแอโร่หรือกระสุนธนูมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปกันเลย ไม่เอาอะไรไปนะครับ แค่นี้ก็เยอะแล้ว เอาละครับ มาถึงหมู่บ้านกันแล้วอุ้ย มีรถสองคันนะ สองฝั่ง เดี๋ยวเรา โอ้โห มาปุ๊บก็เจอปั๊บเลย <laughs> บ้าเอ้ย ฝั่งนี้ดีกว่า เออ ค้นรถกันก่อนเลยฮะ ดูว่าจะได้อะไร โอ้โห คันแรกก็เกลือแล้วครับ อ๋อ ช่างเป็นบรรยากาศที่สลดหดหู่เหลือเกิน แล้วก็ถ้าเราเจอเบอร์รี่เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอากลับไปได้ อุ้ย อันนี้ดีเลยอ่ะ Energy Drink นะครับ เอาไว้ ดื่มนะ เป็นเหมือนพวกเครื่องดื่มประมาณนั่นแหละนะครับ ให้พลังงาน ดูแผนที่สิ ตรงนู้นน่ะ น่าจะเป็นทางออกเหมือนกัน เดี๋ยวเราไม่ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาข้างบนเนาะ เวลาที่มาฟาร์มเนี่ย เนาะ เวลาพี่เล่นน่ะ พี่จะไม่ค่อยแบบฟาร์มทั่วทั้ง map นะครับ แบบคือไม่เดินเดินจนแบบสำรวจหมดอ่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันไม่ได้อะไรเลยเว้ย พี่ก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราฟาร์มแค่จุดที่ฟาร์มได้นะครับ ถ้าฟาร์มไม่ได้แล้วก็จะไม่ฟาร์มอะไรเงี้ย จะวิ่งออกเลย เนี่ยตรงเนี้ย นี่เลยกำลังจะบอกเลยว่ามัน โอ้ยเยอะ เยอะไปไหนวะหมา มันชอบมีกล่องแดงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ประเด็นเลยคือมันมีหมา เดี๋ยวเราเก็บของรอบๆนี้ก่อน โอ้ย ซอมบี้ว่ะ เดี๋ยวเราค้นไปก่อนนะครับ ไม่ไม่ได้อะไรเลยนะ เขาจะเจอเราไหมเนี่ย อย่านะ ใจเย็นๆ ข้างบนมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ระวังด้วย โอ้โห ลืมมาหลายคันแล้ว เดี๋ยวเราไป ไป ยาใช่ ไปตรงหญ้าตรงนี้กันก่อนนะ ดูว่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับ อยากเปิดกล่องแดงอ่ะ แต่เห็นมี อ้ายอย่ายุ่งกับผม มีซอมบี้ไหมเนี่ย ซอมบี้กัดกันที่ กัดกับหมา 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 โอ้ยไม่ได้กัดคน กัดกับหมาข้างหลังมึง หมาข้างหลังเพื่อน ข้างหลังมีหมา เชื่อเรา ข้างหลังนาย มันมีหมา หมากัด เออ เออ หมาเล่นมาดิ ไม่ไหวละ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้โห เสียเลือดจนได้ฮะ ว่าจะไม่เสียเลือดแล้วนะ มีกี่ตัวสองตัวเปล่าวะ ไม่ปลื้ม อย่างแรง <laughs> โอ้โห ตาย เลือดไหลด้วยนะ มีอะไรบ้างเนี่ยในกระเป๋า ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มีอะไรเลย มีแค่อาหาร แล้วเลือดอ่ะ เราต้องการเลือดว่ะ หมาตัวนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นอาหารนะครับ เก็บไปแล้วกัน อันนี้เป็นแพปซี่ ครับ เพปเปิล อ๋อ เป็นเหมือนพริกหยวก โอเค กินไปก่อน ทีเนี้ยเราเจ็บแล้วนะครับ เรา ไม่สามารถต่อสู้ได้แล้ว เพราะว่าต่อสู้ทีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวตายนะ พอตายแล้วของตกนะครับ ฉะนั้นอันตรายมาก การไม่ตายคือลาภอันประเสริฐ ก็ดูว่าเราจะได้อะไรนะครับ เก็บแอปเปิลไป อย่ามองเราได้ไหม ถ้าเธอไม่รักนะครับ อย่าเลย ตะกี้เห็นลูกกระตาขึ้นนี่เสียวเลย คืออย่างน้อยๆอ่ะ ได้อาหารออกไปก็ยังดีนะครับ เราก็จะได้ไม่ขาดทุนเนาะ เพราะว่าเราใช้อาหารมา มาใช่ไหม มาเลท เราสามารถ auto raid ได้นะครับ ก็ ใช้เวลา แล้วก็ไม่เสี่ยงด้วย แต่ก็มีเลือดลดด้วยนะ พี่ลอง auto raid ดูทีหนึ่งก็เลือดลดเหมือนกัน ตรงนี้เหมือนจะเป็นผลแอปเปิลหรือเปล่า ไม่ใช่ เอา เอาแค่นี้ก็พอนะ อันนั้นเอาไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่เอาก็ได้วะ ผมไปไหนเนี่ย เอ่อ กินอะไรก็ตามที่มันเป็นเศษอันเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้ประหยัดกระเป๋านะ เอาละ ขอรื้อรถคันนี้สักหน่อยนะ รอบนี้เนี่ยจะมีดวงหรือเปล่าฮะ ไม่รู้ว่าในหมู่บ้านนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้าง ยังไม่เจอบ้านเลยมั้ง อืม รื้อแต่รถ นายจะมีรถทั้ง ชี้ นายจะมีรถทั้งแมปงี้ไม่ได้นะเพื่อน นายจำเป็นจะต้องแบบ มีบ้านบ้านบ้างอะไรอย่างงี้ อย่าหันมาก็พอ เกมเนี้ยเวลาเล่นเนี่ยจะค่อนข้างลุ้น เฮ้ย ลุ้นแล้วก็ คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันลุ้นว่าเราจะเจออะไรเนี่ย มีอาศัยดวงด้วย นะ ทำให้เวลาเล่นค่อนข้างจะสนุกนะครับ แบบเราก็ มา แล้ว โอ้ย มา <laughs> มาเสี่ยงดวงดูว่าจะได้อะไรเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยการติดอยู่ในโลกอย่างนี้เนี่ย มันอันตรายมากๆนะครับ แล้วก็คงจะ เสียคนที่รักไปเยอะ ในโรงนามีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย แต่เห็นซอมบี้ตัวหนึ่งวิ่งอยู่ตรงนั้น เราอาจจะต้องฆ่าเขานะครับ ฆ่าได้ไหมไม่รู้ อือ ตายไปซะ โอ้ รื้อรถข้างนอกก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านสองหลังนี้กัน หวังว่าจะมีอะไร ให้เราได้ ฮัลโหล มีอะไรอยู่ในนี้ อันนี้อะไรวะ เป็นเหมือนสแคปอะ โอเค เรากิน Energy Drink เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อประทังความหิว แล้วก็เป็นเบอร์รี่ พวกของใช้เนี่ยเราต้องเอาไป repair ด้วยเนาะ เวลาที่เราเอามาใช้เนี่ย คือ คือมันมีค่าสึกหรอแหละ มันก็เหมือนแบบในชีวิตจริง เราใช้กระเป๋ากระเป๋าว่าจะขาดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วยิ่งมาต่อสู้เนาะ จะต้องแบบ โหย วิ่งสู้ฟัดกันขนาดนี้เนี่ย ถ้ามันไม่สึกไม่หรออะไร แบบ ได้กระเป๋ามาเดียวแล้วอยู่จน โลกกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมนี่ก็จะเกินนะล่ะ ดูซิว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรอีกหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะหมดแล้วปะ มีบ้านสามหลังเองเหรอ เฮ้ย ข้างหน้ามีบ้าน มันยังไม่จบนะ กับหมู่บ้าน ปารายาแล้วปะ อย่ามี อย่ามีแขกไม่ได้รับเชิญก็พอ ฮัลโหล ในนี้มีอะไร แอปเปิล ใช่ไหม สามลูกละ ให้ตาย แต่ถ้ามีอะไรที่ดีกว่านี้ล่ะ ขอค้นหน่อยเถอะ โอ้ สแคปอันนี้กินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลย เรา กินเป็นผลพริกนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันรก ไม่ได้ ใช้เท่าไหร่ใช้ห้าเลยเหรอ โอ้ย คงจะให้ได้ละพวก ดูครับว่ามีอะไรพอที่เราจะ ยอมแลกไปไหม อันนี้เป็น อะไรอ่ะ มีด อ้าว พระเจ้า ในบ้านเราเพิ่งจะเจอมีด ให้ตาย เจอ อย่านะเพื่อน มีอะไรค่อยพูดค่อยจากับเรา ไม่เอานะ <laughs> เดินวนรอบเลยฮะ โอ้โห เยี่ยม เดี๋ยวเราขอเข้าไปตรงนี้แล้วกันนะ เย็ดซ่า โอ้โห มันโคตรเยอะ แล้วมีอะไรอยู่ข้างใน เชือก โอ้เยี่ยม มันคือเชือกครับ น้องๆ คือ มัน มันต้องใช้เชือกอะจริงๆ สุดยอด อัดคลิปทีไรนี่ตุ๊กแกแม่งร้องตลอดเลย โอเค ทีนี้เราสามารถออกได้แล้วครับ เราถือว่าคุ้มค่ามากแล้ว เพราะว่านี่เลย ได้เชือกมา คือเชือกอะใช้ ใช้เยอะเลยครับ ใช้ทำนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นแบ็คแพ็คอะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้เชือกทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าผมว่าเชือกใช้ทำอะไรกันบ้าง เพราะว่า workbench ของเราเนี่ยยังเลเวลหนึ่งเนาะ อาจจะ craft ได้น้อย แต่ว่ามันก็ใช้เชือกทำเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราหาทางออกกันก่อนนะ ทางออกไม่น่าจะอยู่ไกลนะ ทีนี้วิ่งได้เลยแล้วกัน วิ่งไปเลย เจ็บหนักด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะได้อาหารขึ้นมานิดนึง แต่คนเนี่ยต้องเอาไปรักษานะครับ เอาไปเข้าแบบ ลงหมอไปหาหมอ ให้หมอเขา ดูแลรักษาว่าโดนบาดแผลอะไรมาบ้าง อย่านะเพื่อน โอเคไม่เห็น โอเค สวยงาม แน่นอน เป็นไงล่ะ นี่ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ นั่นก็คือ โบ หรือมันเป็นเหมือนเชือกอะนะครับ อันนี้ เชือกนี่แหละ ไม่เหมือนหรอกนะครับ มาดูว่าคราฟอะไรได้บ้างในการคราฟเชือกนะครับ เชือก นี่เลยเป็น อ่า แบ็คแพ็คนะครับ เป็นกระเป๋าเล็กอะนะ ได้แปดช่องหรือเปล่า ไม่รู้อะ แล้วก็ ธนูด้วยปะ ธนูก็ใช้เชือกนะครับ เราก็นี่เลย ไม่ต้องไปตีไปแลกอะไรด้วยนะ คือมันแจ่มมากอะ อันนี้เป็นเสื้อเกราะ แล้วเราต้องอัพใช่ไหมก็ใช้สามสิบโอ้งี้เราก็ มี ไอ้นี่แล้วดิมีอาวุธมีไอ้แรงแล้วดิอาวุธระยะไกลนะครับ เยี่ยมไปเลย โอเคแล้วกันเนาะเดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยตัดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ต่อไปดูว่าพี่จะคราฟธนูหรือว่าจะเอาของไปทำอะไรเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ